สวัสดีค่ะ พบกับช่องสมปองโจทูค่ะ ตอนนี้ค่ะ
สวัสดีแม่
โอ้ย
เช้า
<coughs> สวัสด
โอ้นอนตาปูเลยพอีเพื่อนนอนอยู่นี่
คือกันวันนี้ก็บ่ทันได้หลับเด้
ก็ตาปูฮะ
บ่ได้นอนเลย <coughs> โอ้ย บรรยากาศ คืองามแท้วะ บรรยากาศสดชื่น ทุ่งนาเขียวขจี เฮ้ยพี่น้อง เสียงเขียดเสียงกบ ห้อง โอ้ เขาท่าเขาท่า เนี่ย ก็ พักอาบน้ำอาบท่ากัน แล้วข้าวก็สิออกไป หน้างาน พี่น้อง เด็กหน่อยมันอาบกันอยู่เดี๋ยวค่อยไปอาบ โอ้ยอยากจะนำผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอา ทุ่งนาเขียวขจี บรรยากาศสดชื่น แล้วอาบน้ำอาบท่าก็สิออกไป มอขอนแก่นกัน เหมาะแฮงยังวะติดถนนใหญ่ ก็บ่แพง เนาะ นี่แหละพี่น้อง ความสุข งาม เกิดจากความรัก แบบบ่มีข้อแม้เนาะ ระยะทางการเดินทาง บ่ใช่อุปสรรค ที่พวกเราสิไป เพียงแต่มี ปัจจัย ในการเดินทาง พร้อมทุกอย่าง โอ้ยสะอ่อน เขากำลังเขียวเลยพี่น้อง เขากำลังเขียวกำลังงาม นี่มันแม่นอยู่บ่อิหยังเนาะ ที่เพิ่นว่าไอ้นมราชสีห์นี่แม่นบ่น้อ หึเดี๋ยวสิถามเพิ่นก่อน บ่แน่ใจ แม่นบ่ งามเลย ไปเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน โอ้เยอะอยู่ น่าจะใช่หรือเปล่า เนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็ เดี๋ยวงานเดี๋ยวหยังแล้วก็สิพากัน เดินทางกลับกรุงเทพเลยเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายวิวถ่ายหยังแถวรีสอร์ทให้ พ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่ง เดี๋ยวก็สิออกไป หน้างานแล้ว เอาสะอ่อน ความฮักความแพง มีให้อีหล่า น้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ พ่อแม่
นอนแล้วออกมาอัดคลิปเสียมันบ่ครบแปดนาทีแล้ว
นี่ว่าท่านได้หลับเข้าไปก็บ่ได้หลับดอก สถานที่ก็น่าอยู่อยู่ เงียบสงบดีพี่น้อง สะอาดนำพะนะ บรรยากาศก็โอเค สดชื่นแจ่มใส พวกสาวๆก็อาบน้ำอยู่ พาหนะในการเดินทางของกลุ่มเรา เต็มเบิดแล้วมั้งโอ้บรรยากาศได้คัก สดชื่น เนาะพี่น้อง <coughs> งามแฮง อากาศดี ใกล้สิเข้า มอขอนแก่นเหลืออีกประมาณ ยี่สิบโล ก็เลยพากันพักผ่อนก่อน เพราะว่า โหสุดยอด สดชื่นขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยมามา เนี่ยเป็นธรรมชาติมาก ต้นแก่ เงียบสงบ เงียบอีหลีเลยพี่น้อง ติดถนนใหญ่ เดินทางมากะ สิบท่าน มือปิดวงกะสิบ มือนี้กะสิบ มือนี้กะเนาะ ก็ออกเดินทางมาตั้งแต่ สองสามทุ่มแล้วค่ะ ฝนตกก็มากันเรื่อยๆ พักรถพักหยังมากันเรื่อยๆ เพราะว่าฝนก็ตกตลอดทางจนฮอด เอ่อ น่าสิ แถวมอเตอร์เวย์หรือจั่งใดนี่นะ ก็ฝนก็ซาลง เนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮางามงามพี่น้อง เดี๋ยวฮอดหน้างานก็ สิถ่ายคลิปถ่ายหยังมา ฝากพ่อแม่เนาะ ช่วยกันอวยพรให้ลูกสาวเด้อพี่น้อง โอ้ยธรรมชาติพุ่นน่ะ สดชื่นแจ่มใสคักเนาะโอ้ย วิวทิวทัศน์อีสานบ้านเฮาเนาะ ได้คักเนาะวะ ในคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฮอดหน้างานก็สิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งใหม่ ขอบคุณนะสวัสดีค่ะ ติดตามกันเด้อ